ซึเกะก็ขนกองกำลังของมันมาล้อมไว้ หวังจับตัวโจรเด็กทั้งสอง แต่ทั้งสองก็หนีออกมาด้วยระเบิด แม้จะหลอกพวกปลายแถวได้ แต่มันไม่พ้นซึเกะที่หูดีมาก พวกโคจิโร่ที่อยู่ด้านนอก เห็นสัญญาณจากเกนบะก็ขี่มาล่อทำเหมือนว่าหนีไปแล้ว แต่ซึเกะวิเคราะห์ดูแล้ว มันรู้ว่าโจรเด็กทั้งสองไม่ได้ไปทางนั้น มันจึงรู้ทันทีว่าสองคนนั้นอยู่ในป่า เกนบะรู้ว่าไอซึเกะมันหูดีโคตรๆมันเลยตั้งใจจะทิ้งโทคิไว้ แต่เพราะว่ามันเสียงดังซึเกะเลยรู้ตำแหน่ง ถ้าโทคิไม่เข้ามาช่วยไว้ เกนบะคงตายไปแล้ว แต่การช่วยครั้งนี้ก็ทำให้โทคิบาดเจ็บ ระหว่างที่หนีอยู่ เกนบะก็ถามว่าจะช่วยมันทำไม ทั้งที่หนีไปคนเดียวก็ได้ โทคิก็บอกว่ามันจะไม่ทิ้งเกนบะ เพราะการได้หนีไปด้วยกันแบบนี้มันสนุกมาก ตัดมาที่ซาดะ มันกำลังล่าพวกโทคิ ทักษะตาดีของมันไม่ค่อยจะมีประโยชน์ตอนกลางคืน เพราะมองไม่ค่อยเห็น แต่เจ้าซึเกะก็ติดมาด้วย และด้วยความหูดีของซึเกะเลยช่วยปิดกลบจุดอ่อนของซาดะได้ แล้วธนูดอกนั้นเกือบโดนทั้งสองแล้ว แต่ก็แค่เกือบ ทว่าโทคิก็ไปต่อไม่ไหวแล้ว เกนบะก็ต้องตัดสินใจ จะทิ้งหรือจะช่วย ซึ่งเกนบะเลือกจะช่วย ในเมื่อไอซึเกะมันหูดีนัก เกนบะเลยทำให้พวกนกแตกฮือ เสียงกระพือปีกของนกทำให้ซึเกะปวดหูอย่างมาก แล้วจากนั้นเกนบะก็สองลุงสยับยูยี่ ธนูของซาดะก็พัง ค่ายก็โดนเผาอีก แพ้อย่างหมดรูป หลังจากนั้นเกนบะก็กลับมารวมกับทีม เขาตัดสินใจจะร่วมเดินทางกับพวกโทคิ ผ่านไปอีกวัน การที่ค่ายของซาดะโดนเผา นั้นทำให้มันอดได้พื้นที่ทางตอนเหนือของตระกูลสุวะ มันก็เสียใจจนเสียเส้น ทางด้านโทคิที่กำลังทำแผลอยู่ เขาก็ถามสุวะว่า เรามีเกนบะแล้ว ให้เกนบะเข้าไปลอบสังหารไม่ได้หรอ สุวะก็บอกว่าอาชิไม่มีทางตายด้วยการลอบสังหารแน่นอน และสุวะก็ถือโอกาสนี้เล่าวีรกรรมของอาชิ เพื่อให้โทคิได้รู้จักศัตรูตัวเองมากขึ้น เรื่องราวมีอยู่ว่า วันหนึ่ง อาชิกำลังจะออกไปไหนไม่รู้ ชินโนะลูกของจักรพรรดิก็พาคนของตัวเองมาลอบสังหารอาชิ แม้อาชิจะโดนหมายปองชีวิต เขาก็ไม่ได้มีท่าทีจะโกรธเลย แม้ภายนอกจะมีท่าทีที่ใจดี แต่ความจริงแล้วมันตรงกันข้ามเลย เพราะเพียงแค่อาชิเดินผ่าน ลูกน้องของชินโนะพวกเขาก็ตายเรียบ ชินโนะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะสังหารอาชิ แต่ก็ไม่มีวี่แววจะเป็นไปได้เลย ประชาชนแถวนั้นเห็นก็เข้ามาดูถามไถ่อาชิว่าเป็นอะไรไหม พวกเขาไม่สนใจชินโนะแม้แต่น้อยทำเหมือนชินโนะเป็นแค่อากา นี่ทำให้เห็นอาชิมีความสามารถแปลกๆ เขาดึงดูดทุกคนได้ ทุกคนเชิดชูเขายิ่งกว่าจักรพรรดิเป็นไหนๆ เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ เขาก็มีอำนาจเหนือกว่าลูกชายจักรพรรดิสุวะก็ถามโทคิว่าพร้อมประจันหน้ากับคนที่อยู่จุดสูงสุดหรือยัง โทคิก็บอกว่าสุวะได้มอบพรรคพวก วิธีการต่อสู้ ความมั่นใจ แม้ตอนนี้จะไม่สามารถทัดทานกับอาชีได้ แต่มันคือสิ่งที่เขาภูมิใจ แม้ว่าช่องว่างระหว่างเขากับอาชิจะห่างกันแค่ไหน แต่เขาจะไม่ยอมแพ้